สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้มาดูซิว่าพลังงานของใครจะเข้ามาในคลิปนี้นะคะ มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกคุณกันบ้างนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคนที่เข้ามาชมคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานของพวกคุณก่อน พลังงานดีมากๆเลยนะ ตอนนี้คุณมี passion กับการใช้ชีวิตมุ่งหน้าหาโอกาสดีๆ หาสิ่งดีๆ ให้กับตัวเองอะ่ะ เหมือนเหมือนได้กำลังใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าคุณไปเจออะไรนะ ไม่รู้ว่าคุณไปสัมผัสกับกับความพิเศษหรือคุณไปสัมผัสกับพลังงานที่ดีๆ รอบตัวของคุณเลยทำให้คุณได้มี passion คืนมาอีกครั้งหนึ่ง เหมือนนกฟีนิกซ์เหมือนการได้ฟื้นคืนพลังงานความเข้มแข็งของคุณอีกครั้งหนึ่งอะอย่างกับคนที่เมื่อก่อนเคยมีไฟมากๆเลยแล้วแล้วมันถูกดับมอดไปแล้วอย่างเงี้ยคุณถูกปลุกไฟในตัวคุณขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะสร้างโอกาสดีๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ แม่หมอเห็นพลังงานของการที่สร้างสรรค์ได้ทุกช่วง ช่วงอายุช่วงวัยเลย คุณจะสามารถทำได้อย่างที่เมื่อก่อนคุณอาจจะคิดว่าอายุเยอะแล้วอายุมากแล้วโอ้ยป่านนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาทำกันมาก่อนหน้าแล้วเราคงทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคงทำกันเกลื่อนและอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเงื่อนไขให้กับตัวคุณเองได้หยุดหยุดอยู่กับที่อ่ะตรงนั้นนะคุณตัดทิ้งไปเลย คุณไปเจอบางสิ่งบางอย่าง หรือคุณได้ไปปลดล็อกความคิดของคุณ ให้คุณได้หันกลับมาสร้างโอกาสให้ตัวเองได้อีกครั้งกลับมามี passion ให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งทีนี้เรามาดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วงนี้ เกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างคะดวงจันทร์หมายเลขเก้าสิบสองว้าวหมายเลขหนึ่งสามสามนะคะคู่บุญ คุณอาจจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีเลยแล้วก็หมายเลขหกศูนย์ดูแล พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะดีมากๆคุณคุณมีเทวดาประจำตัวที่น่ารักมากๆเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลคุณอยู่อ่ะท่านท่านท่านรู้สึกว่าคุณเหมือนเป็นลูกเป็นหลานของท่านนะไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานที่สูงกว่าของคุณจะเป็นพลังงานแบบไหนจะเป็นใครท่านเมตตาเอ็นดูคุณมากๆแล้วก็แม่หมอเห็นถึงความลงตัวความลงตัวของจิตวิญญาณความลงตัวของความรู้สึกนึกคิดความลงตัวของโชคชะตาทุกอย่างมันถูกจับวางไว้หมดแล้วแล้วคุณได้มาอยู่ในจุดที่ที่สมควรจะดำเนินที่สมควรจะใช้ชีวิตที่สมควรที่จะยืนอยู่อะไรแบบนี้คุณมีความสุขนะในตอนนี้คุณมีความสุขเรียกว่ามีความสุขมากกว่าที่เคยเป็นมาก่อน จากที่เมื่อก่อนไม่รู้ล่ะเป็นยังไงบ้างอะแต่ตอนนี้มีความสุขมากๆได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีได้เจอคนที่ รู้สึกทำให้คุณมีความสุขอะทำให้มันเหมือนหนุนนำเหมือนหนุนนำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าถ้าไม่เกี่ยวกับคู่ครองนะไพ่ใบนี้ ถ้าบางคนก็อาจจะเจอคนที่ใช่คนที่ เป็นคู่บุญคู่บารมี นะคะ เรียกว่ามา support กันแต่ถ้าบางคนที่ไม่ใช่คู่คุณจะได้เจอกับพลังงานที่คุณตามหามานาน คำว่าคู่บุญไม่ได้หมายถึงคู่ครองเสมอไปแต่หมายถึงกัลยาณมิตรที่จะมาหนุนนำ ชีวิตของคุณให้ก้าวหน้าคุณจะได้ อาจจะได้ข้อมูลดีๆจากเขาเขาอาจจะให้ ให้เขาเรียกให้ความรู้หรือเขาอาจจะนำพาสิ่งดีๆมาให้ในชีวิตคุณให้คุณมีมีความโฟล์ขึ้นในการใช้ชีวิตแล้วก็ แม่หมอมองว่าชีวิตคุณจะเจริญก้าวหน้ามากขึ้นน่ะคุณได้เจอแล้วในตอนนี้นะคุณได้เจอแล้ว ดีใจด้วยมากๆเลยแล้วก็สำคัญตรงที่ว่า เดี๋ยวแม่หมอจะมาอ่านสองเคสใบนี้ทีหลังเดี๋ยวขอขยายก่อนนะคะ หกไม้ หกไม้แล้วก็ สามดาบ The Fool คุณ ที่ผ่านมาคุณผ่านสถานการณ์อะไรที่มันแย่ๆมาจริงๆด้วยล่ะอย่างที่แม่หมอ รู้สึกได้ว่าตอนนี้คุณหลุดแล้วคุณมามาอยู่ในช่วงคุณคุณถูกจับ ให้เคลียร์ของเก่าออก ให้เคลียร์สิ่งที่มันไม่ดีออกแล้วไอ้ไอ้ที่สิ่งที่คุณเคลียร์เนี่ยคุณก็คุณก็ อึนมานานเหมือนกันนะคุณก็ช้ำคุณก็เสียน้ำตามามาไม่รู้หาทางออกไม่ได้มาสักระยะหนึ่งอะจนแม่หมอเห็นว่าที่ผ่านมานะคุณหลุดพ้นคุณรู้สึกเอาชนะกับความเสียใจได้เอาชนะกับอาการที่มันจะต้องตกอยู่ในห้วงของอารมณ์ที่มันเศร้าๆอารมณ์ที่แบบ แม่หมอมองเห็นถึงความไม่สดชื่นอ่ะมันเหมือนมีหมอกมีอะไรมาบดบังทำให้คุณมองอะไรไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณเอาชนะมาได้แล้วก็คุณก็โฟมากเลยคุณมีความสุข คุณ คุณเป็นคนที่คนอื่นมองว่า บ้าไปแล้วหรือเปล่า จากการบางคนเขาบอกว่าโอ้โห อกหักจนเพี้ยนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนไม่ได้อกหักก็เจอสถานการณ์ที่ที่มันแย่ๆจนเพี้ยนไปแล้วก็ได้อะไรอย่างนี้นะแต่อาการที่คนอื่นมองคุณว่าเพี้ยนว่าอะไรเนี่ยมันคืออิสรภาพที่คุณได้ค้นเจอ มันคือความสุขที่แท้จริงในชีวิต มันคือสิ่งที่วิเศษที่สุดแล้วมาดูปัจจุบันของคุณดีกว่า คุณน่าจะมีความสุขมากขึ้นในชีวิตแบบเยอะมากๆเลยเนาะ ใบนี้สิบไม้นะคะสิบไม้ สิบไม้ก็ The Hangman แล้วก็สองเหรียญ ปัจจุบันนี้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเจอเนี่ย คุณจะต้องปรับ สมดุลมากๆ สร้างความเสถียร เพราะว่ามันเป็น มันอาจจะเป็นเรื่องใหม่มาสักระยะหนึ่งของคุณแล้วนะ แล้วก็คุณได้ก้าวเข้าสู่เส้นทาง ใหม่ เส้นทางที่รู้สึกว่า คุณชอบแหละ คุณรู้สึกดี คุณรู้สึกดี มันจึงเป็นงาน งานใหญ่พอสมควรนะ มัน มัน มันเหมือนกับเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ แล้วก็ในการเรียนรู้เนี่ยมันอาจจะมีข้อมูลต่างๆ มันอาจจะมีความรู้ใหม่ๆ มันอาจจะมีสิ่งใหม่ๆแทรกเข้ามา แล้วคุณก็เอาความรู้ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆตรงนั้นน่ะ มา เอ่อ สร้าง มาสร้าง สร้าง create ตัวเองขึ้นมาใหม่ ในตอนนี้คุณอยู่ในช่วงของการ เอ่อ มี action มี action ทั้งความคิดมี action ทั้งการกระทำในการทำเรื่องใหม่ๆสิ่งใหม่ๆตัวตนใหม่ๆของคุณ เลย ทำให้คุณต้องปรับความเสถียรน่าดูเลยเหมือนกันเพราะว่ามันมีอะไรที่ยังมีของเก่าของเดิมอยู่บ้างที่ติดอยู่บ้างเล็กน้อยแหละในในความเล็กน้อยในตรงนี้มันก็เหมือนนอนเนื่องมานะคุณจะจะได้รับข้อมูลใหม่ๆหรือการเปลี่ยนตัวเองใหม่ๆเนี่ยมันเลยต้องปรับสมดุลไม่ให้มันมันเขาเรียกว่าอะไรอะรับมามากจนเกินไป หรือว่าน้อยจนเกินไป คุณจะต้องปรับให้ค่อยๆแทรกซึมแทรกซึมเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆในชีวิตของคุณแล้วก็ทำให้มันดีที่สุด The Hangman ก็บ่งบอกแล้วว่าคุณรอได้ คุณจะพยายามทำให้ดีที่สุดในวันนี้เพราะคุณเห็นแล้วว่าเออมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยในสิ่งที่คุณกำลังเรียนรู้ในในสิ่งที่คุณกำลังพัฒนาว่ามันจะมีความก้าวหน้าขึ้นคุณก็พยายามทำให้ดีที่สุดสร้างเหตุในปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วก็มี action มากๆเลยสิบไม้ก็คือว่ามี action ในการกระทำมี action ในในในการพัฒนาตัวเองอ่ะค่อนข้างดีเลยแต่ในการ action เนี่ยก็ต้องมีการปรับอย่างว่านะสร้างความเสถียรเนี่ยให้มันมากเกินไปอย่าให้มันน้อยเกินไปมันก็เป็นส่วนของ หยินหยางอ่ะเนี่ยไพ่ไพ่ใบนี้ก็คือหยินหยางคือ feminine กับ masculine ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกไปมันมีมันมันมีบางอย่างที่ที่เข้ามาในชีวิตของคุณอ่ะในสิ่งที่คุณไม่เคยมีในสิ่งที่คุณอาจจะ ต้องการมาเนิ่นนานในสิ่งที่มันขาดหายไปแล้วมันได้มามา connect กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะ มันก็จะต้องมีการปรับ ไอ้หมอนึกถึงการการให้เลือดอ่ะอืมการให้เลือดก็จะต้องเอาเลือดเราเนี่ยไปไปทดสอบกับเลือดตรงนั้นก่อนว่าเออเข้ากันได้ไหมอะไรไหมมีปัญหาอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นประมาณนั้นให้เวลา ให้เวลาแต่เวลาที่ที่คุณให้เนี่ยคุณได้สร้างเหตุที่ดีแล้วล่ะไม่ต้องห่วงว่าในอนาคตมันจะต้องดีแน่นอนแล้วมาดูไพ่ใบนี้กัน มาดูไพ่ใบนี้ ราชินีถือไม้ The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune แล้วก็ เก้าดาบ ราชินีถือไม้ The Wheel of Fortune แล้วก็เก้าดาบ แม่หมอเห็นถึงพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวคุณนะ ท่านอาจจะเป็นผู้หญิงนะ ท่านอาจจะเป็นสายสายที่มีเมตตาสายของเฟมินีน สายแห่งการปกป้องดูแล แต่ใน ในพลังงานของท่านก็มีความแข็งแกร่ง ไม่ใช่ว่าอ่อนแอเลย แต่มีความอ่อนโยน แล้วก็โชคชะตาเนี่ยจะนำพาให้คุณสัมผัสถึงพลังงานของท่านได้ ในเร็วๆนี้ คือ ทุกการขับเคลื่อนในการใช้ชีวิตของพวกเราทุกๆคนน่ะ อันดับแรกเลยคือตัวพวกเราเองนี่แหละ เป็นตัวขับเคลื่อน เป็นตัว action การใช้ชีวิต ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จในด้านใด เราเป็นฐาน ของทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นแม่หมอจึงมีความรู้สึกว่า ถ้าคุณได้ connect เริ่ม connect มันเริ่มมีอะไรที่คุณคุณรับรู้ได้ถึงพลังของตัวเอง พลังของตัวเองที่มันมากขึ้น พลังในที่นี้ไม่ใช่ว่าเป็นพลังในการส่ง อะไรเลเซอร์อะไรไม่ใช่แบบนั้นนะ พลังในที่นี้หมายถึงว่า ความความมี power ในความคิด การมี power ในการตัดสินใจ การมีพลังในการขับเคลื่อนตัวเอง บางทีอ่ะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดที่แม่หมอขอขยายพลังงานในวันนี้นะ แม่หมอขอขยายว่า เหมือนคนที่ เหมือนคุณนี่แหละ ที่มาขับเคลื่อนในชีวิตบนโลกใบนี้ แล้วมีเทวดาประจำตัวหรือ Higher Self หรือพลังงานความถี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขามีมิติที่สูงกว่าอาจจะเป็น คุณพ่ออาจจะเป็นญาติอะพ่อแม่พี่น้องญาติเพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่สามีภรรยาคือคือโดยกลไกอะคือการ support คือการมา คือการมาคอยปกป้องดูแล มาคอยปกป้องดูแลพลังงานของคุณ แล้วถ้าคุณเดินบนเส้นทางได้เมื่อไหร่ พลังงานตรงนี้ ท่านจะเข้ามา support คุณได้ดียิ่งขึ้นมันเหมือนการ connect โดยที่ เอาจริงๆแม่หมอไม่อยากจะมองว่าให้คุณแบบเขาจะเอาอะไรมาให้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะแต่เขาจะ สามารถ ส่งสัญญาณว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะถูกต้องหรือสิ่งที่คุณทำอ่ะหยุดไว้ก่อนนะตรงนี้ยั้งนะตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนท่านมามาคอยชี้แนะแล้วมาคอย support คอยหนุนนำในเรื่องของสติปัญญา ให้คุณได้ ได้ขับเคลื่อนไปอย่างมี power มากๆคุณจะได้ connect กับกับท่านแหละแล้วพลังงานที่แม่หมอเห็นในอนาคตเนี่ยคุณจะเป็นคนที่เก่ง แกร่งมาก การกลับคืนมาซึ่งความแข็งแกร่งของคุณอะ ราชินีถือไม้เท้าอะ คือต้อง ผ่านอะไรมาเยอะมากๆนะ ผ่านอะไรมาเยอะมากๆ ไม่รู้สิ มีความรู้สึกว่า ศัพท์นิยามแมวเก้าชีวิตในราชินีถือไม้เท้าเนี่ย คือ คือคุณก็ทุกคนเราต้องผ่านแหละ แต่คุณน่ะมันต้องแบบล้มลุกโดยที่ว่ามันก็ยังสู้อยู่อะ มันก็ยังสู้อยู่ แต่ ในสภาวะที่คุณกำลังจะเจอเนี่ยนะ มันเป็นความแข็งแกร่งโดยที่คุณมีความรู้สึกสงสัย คุณสงสัยว่า เฮ้ย มันจริงไหม มันใช่ไหมนะ มันเป็น ความรู้สึกใหม่ มันเป็นอารมณ์ใหม่ๆ มันเหมือนเป็นข้อมูลใหม่ๆใหม่เลยอะ แต่ไอ้การใหม่ของคุณนะ คุณเชื่อไหม มันคือ มันคือ สิ่งที่ดั้งเดิมที่มันนอนเนื่องในจิตของคุณ เพราะคุณจะรู้ รู้ รู้ด้วยตัวเองว่า คุณเหมือนกระหาย คุณเหมือนกระหายในความรู้ในเรื่องนี้มากๆ คุณเหมือนกระหายที่จะทำ ภารกิจนี้หรือทำในสิ่งสิ่งนี้ แสดงว่ามันเป็นของเก่าของเดิมของที่มันติดตัวคุณมา ตรงนี้คุณจะต้องพัฒนา แล้วก็ คุณจะได้การนำทาง คุณจะได้ไกด์นำทาง ที่ ที่อบอุ่นมากๆ ที่เมตตาคุณมากๆเลย ใต้สำรับเป็นหนึ่งดาบ ใต้สำรับเป็น หนึ่งถ้วย ไม่ใช่หนึ่งดาบ หนึ่งถ้วยก็คือความรู้สึกดีๆ ความรัก ความเมตตา กรณีที่แม่หมออ่านไปนะ แล้วก็จะมีพลังงานของการที่คุณจะได้เจอ เอ่อ คนที่เป็น กัลยาณมิตรที่ดีมากๆ กัลยาณมิตรที่มีแต่ความรักความเมตตาให้กับคุณ คุณจะได้เจอคนคนนั้น ไม่ว่าจะเป็นใครแม่หมอขอขยายความแค่นี้ คุณจะได้เจอคนที่ดี เขาเป็น เขาเป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่มีความเมตตา เป็นคนที่ให้ความรักกับคุณโดยที่ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน มีแต่จะมอบสิ่งดีๆให้ มีแต่จะปลุกพลังของคุณ มีแต่จะกระตุ้นให้คุณเนี่ย ได้ เป็นตัวของตัวเอง ได้ฟื้นคืนพลังงานที่คุณน่ะมีที่แบบไร้ขีดจำกัดในตัวคุณน่ะ พวกเราทุกคนมีพลังงานไร้ขีดจำกัด พลังงานที่ดีแบบไร้ขีดจำกัดมากๆ แต่พวกเราถูกจำกัดไว้ด้วยความคิดหรือทัศนคติที่เราเติบโตมา ดังนั้นเนี่ยแม่หมอเห็นถึงการที่คุณจะได้เจอ ขีดจำกัด เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ขีดจำกัด เจอศักยภาพ คุณจะได้เจอศักยภาพในตัวคุณ โดยที่คุณรู้ คุณรู้เลยว่าคุณสามารถทำได้ทุกอย่าง ถ้าคุณไม่ท้อ แล้วตัวคุณเนี่ยถึงท้อแต่ก็เหมือนอยากที่จะต่อสู้ ต้องการที่จะเอาชนะ ต้องการที่จะแบบมันต้องทำให้สำเร็จสิ อะไรแบบเนี้ย ตัว ตัวคุณเป็นแบบนั้น มาให้ไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติม หกเหรียญนะคะ หกเหรียญแล้วก็สี่ดาบ ตัวนี้เป็นราชาเหรียญนะคะ ใบนี้เป็นราชาเหรียญ แล้วก็เด็กถือไม้ แล้วก็แปดเหรียญนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะ ก็อย่างที่บอกไปดูใต้สำรับสิ ใต้สำรับเป็น ราชาถือไม้ คุณจะประสบความสำเร็จนะ ในสิ่งที่คุณต้องการ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้คุณไม่ต้อง มันไม่มีเหตุผลกลใดเลยที่คุณจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะคุณมีความพยายามมากๆ แล้วพอคุณใส่ความพยายามเข้าไป คุณใส่ action ในกายเนี่ย ในอวตารของคุณเนี่ย ในร่างกายเนี่ย ด้วยจิตวิญญาณที่นำทางที่ดีมากๆของคุณด้วยตัวคุณเองเนี่ยนะ คุณจะได้ support ได้รับการช่วยเหลือ มันเหมือนเป็นพลังงานที่ดีอะค่อยที่คุณดึงดูดเข้ามา คุณมีพลังงานที่ดีแล้ว แล้วคุณก็ดึงดูดเอาพลังงานที่ดีเข้ามาด้วย คุณได้ connect กับเทวดาประจำตัว connect กับ higher self ได้ connect กับจักรวาลแล้วแหละ พูดง่ายๆอะ ได้ connect กับพลังงานที่สูงขึ้นไปกว่า ที่มิติของพวกเราเราอย่างมนุษย์เนี่ย จะสัมผัสได้อะ จริงๆคุณได้ connect กับสิ่งสิ่งนั้น ตรงนี้มันอาจจะเป็นความเพ้อฝัน อาจจะเป็นการมโนหรือว่าคนไม่เข้าใจเรื่องเรื่องพลังงานลี้ลับ หรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะ เขาอาจจะคิดแบบนั้น แต่สำหรับคุณนะ แม่หมอมองว่าคุณเข้าใจ แม่หมอไม่ได้พูดให้งมงาย แต่พวกเราทุกคนน่ะรับรู้ได้ว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เราไม่ใช่มีแค่สังคมของเรา เราไม่ได้มีแค่ครอบครัว บนโลกใบนี้เรายังมีพลังงานที่อยู่สูงกว่า ที่อยู่เหนือกว่าเรา ที่คอย support ที่คอยเฝ้ามอง ที่คอยนำทางเราอยู่ คุณรู้สึกได้ โดยที่แม่หมอไม่ต้องไปจับยัดเยียดความเพ้อเจ้อหรืออะไรใดๆเลย เพราะว่า แม่หมอเห็นพลังงานตรงนั้นจริงๆที่เขาจะคอยช่วยเหลือคุณหลังจากนี้ เป็นการ connect กัน พอ connect กันได้ปุ๊บ การช่วยเหลือก็จะเกื้อกูลซึ่งกันและกัน การช่วยเหลือในเรื่องใดก็แล้วแต่นะ แต่แม่หมอเห็นการช่วยเหลือเข้ามา แล้วก็ คุณจะต้องปล่อยวางกับสถานการณ์ อย่างที่แม่หมอพูดไปว่า เนี่ยมันมีพลังมีอะไรตรงนี้เข้ามาเนี่ย มันมันต้องมีความเสถียร มันต้องมีการปล่อยวางมากขึ้น อย่ากดดัน อย่า อย่าฟุ้งซ่าน อย่าเครียด บางทีอะไรที่เราไม่รู้ อะไรที่เราสัมผัสได้ที่แบบไม่เคยเป็นมาก่อนเนี่ย แล้วเราสัมผัสได้แล้วมันมีอะไรที่แปลกใหม่อ่ะ เราจะแบบ เฮ้ย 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 มันจะแบบสงสัย สงสัย สงสัยอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วว่าปล่อยวางตรงนั้น ไพ่อยากจะแนะนำว่าต้องปล่อยวาง คือมันมี รู้ว่ามี รู้ว่ามีแล้วก็ปล่อยวาง เพราะทำอะไรได้มากไปกว่าการรับรู้ไม่ได้ในตอนนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณจะต้องทำที่สุดก็คือสร้างความมั่นคงต่อไป ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวของของพวกเราทุกๆคน อยู่ที่ตัวของพวกเราทุกๆคน ฐานสำคัญก็คืออยู่ที่กายกับใจของเราในโลกใบนี้ ในกายภาพของเรานี้ คุณจะต้องพยายามที่จะเรียนรู้มันต่อไปด้วยความมั่นคง ด้วยความหนักแน่น ทำทุกๆวันให้ดีขึ้น ให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ โดยไม่ต้องไปแบบคาดหวังอะไรจน จน จนทำให้ตัวเองเครียด จนทำให้ตัวเองทุกข์ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำให้ดีที่สุด สร้างเหตุให้ดีที่สุดในปัจจุบัน แล้วในอนาคตอะคุณเชื่อได้เถอะ ปัจจุบันนี่แหละมันจะเป็นอนาคต คุณได้สร้างเหตุไว้แล้ว เหตุใดที่คุณสร้างไว้ อนาคตย่อมเป็นแบบนั้นเสมอ ดังนั้นจงสร้างเหตุที่ดี สร้างเหตุที่ดีก็คือเหตุที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ทำให้ตัวเองมีแต่ความเฟื่องฟู ทำให้คนอื่นได้ความรู้ ทำให้ตัวอื่น ทำให้คนอื่นได้เฟื่องฟูไปด้วยเนี่ย มันคือ power มันคือ power จริงๆที่ในอนาคตข้างหน้าคุณจะได้รับ แบบแบบเยอะมากๆ แบบดีมากๆเลย แม่หมอเห็นถึงพลังงานตรงนั้นนะ และแม่หมอจะให้ไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ให้กับคุณสามใบนะคะ อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาเล็กน้อยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ สี่สิบแปด ด้านมืด แล้วก็หมายเลขเจ็ด ผีเล่ร่อนนะคะ แล้วก็หมายเลขเก้า สมาธิ ไพ่ใบนี้ออกบ่อยนะช่วงนี้เนาะ ที่แม่หมอสับมาก็คือต้องมีสมาธิต้องปล่อยวางกับทุกอย่างนั่นแหละ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่แม่หมอจะบอกเลยก็คือว่าการที่คุณจะต้องต่อสู้กับ กับความเสถียรของร่างกายเราก็คือ สิ่งที่เรารู้เนี่ยมันก็มันจะขัดแย้งกับกับสมองส่วนหนึ่งที่ที่ได้รับรู้มา ดังนั้น มันจะมีบางอย่างที่จะต้องปรับให้ได้ คุณจะต้องปรับให้ได้เลยนะว่า แม่หมอจะพูดยังไงให้คุณเข้าใจดีนะ แต่บางคนก็เข้าใจไปแล้วล่ะ แต่แม่หมอจะชอบนึกถึงคนที่ยังไม่เข้าใจ แม่หมอจะอธิบายว่าบางทีอ่ะความรู้ใหม่ๆอ่ะ ความรู้ใหม่ๆที่มันเข้ามาเนี่ย มันจะทำให้เรามีอีโก้ ด้วยกันทุกคนอ่ะ มันจะมีอีโก้ว่าเราเราพิเศษสำหรับบางคนนะ มันจะสร้างอีโก้ขึ้นมาว่าเราพิเศษ เราจะต้องใครแตะต้องเราไม่ได้ เราเหนือกว่าคนอื่นนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ มันจะเป็นสมองที่สั่งการ หรือเขาเรียกว่าความมีอัตตา ในความรู้ที่ไม่เหมือนคนอื่นเนี่ย มันจะมีอีโก้แทรกเข้ามา ดังนั้นคุณจะต้องต่อสู้กับด้านมืดตรงนี้ คือ คือต่อสู้กับอัตตา ต่อสู้กับ ต่อสู้กับอีโก้ด้านมืดของเราอะ ที่ ที่มันจะผลักดันเราให้ ให้ ให้ไปแบบดึงเราให้ต่ำขึ้น ให้ต่ำลง ตรงนี้ต้องพยายาม พยายามต่อสู้ให้ดีในสภาวะตรงนี้ แล้ว แล้ว แล้วต้องจับมันให้ได้นะ เราต้องรู้ตัวด้วย แล้วก็ หมายเลขเจ็ดผีเร่ร่อนเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณน่าจะเป็นส่วนคอยช่วยเหลือผู้คนได้ด้วย คุณอาจจะเผื่อแผ่สังคมชอบช่วยเหลือชอบทำบุญในเนี้ยและในการช่วยเหลือของคุณน่ะด้วยบารมีของคุณน่ะจงอย่ามีอีโก้เป็นสำคัญเลยสำคัญมากๆห้ามมีห้ามมีอัตตาจงฆ่าอัตตาเพราะสิ่งที่คุณจะได้เจอมันคือพลังงานพลังงานที่ที่ดูโฟที่ดูที่มี power อะพลังงานที่มันสูงขึ้นในตัวคุณน่ะแล้วคุณคุณจะเห็นถึงความพิเศษในความพิเศษตรงเนี้ยในความพิเศษตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นดาบสองคมสำหรับทุกๆคนเลยมันเหมือนเป็นดาบสองคมไม่ว่าจะเป็นอำนาจวาสนาบารมีใดๆก็ตามมันจะเป็นดาบสองคมเราจะต้องต่อสู้กับอัตตาของเราให้ได้ก่อนควบคุมอัตตาฆ่าอัตตาให้น้อยที่สุดแล้วก็คุณจะได้ช่วยเหลือหรือคุณจะได้เผื่อแผ่ต่อสังคมและต่อคนรอบข้างแล้วก็ได้ช่วยเหลือครอบครัวทุกอย่างเลยได้เป็นอย่างดีนะคะด้วยการนั่งสมาธิบ้างรู้ว่าครูบาอาจารย์สอนอะไรมีสติอ่ะการนั่งสมาธิก็คือการมีสติถ้าคนที่ไม่ยังไม่ต้องยังไม่ถึงเวลาที่จะนั่งสมาธิไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องมีสติสูดลมหายใจเข้าออกอยู่ตลอดเวลาคำสอนที่ครูบาอาจารย์คอยบอกคอยสอนพวกเราทุกๆคนเนี่ยอ่ะมียังไงแบบไหนต้องปฏิบัติแบบไหนทำแบบไหนในการปฏิบัติตัวจริงๆนะไม่ใช่แค่ปฏิบัติในการนั่งอย่างเดียวในการที่ในการที่จะไปอยู่ในในนิมิตหรืออะไรอย่างเดียวแม่หมอมองเห็นถึงเราจะต้องขับเคลื่อนด้วยความเป็นจริงด้วยตาเนื้อนี่แหละแต่เราจะต้องขับเคลื่อนตาเนื้อเราด้วยสติปัญญาก็คือตาในก็คือตาที่สามเนี่ยเขาบอกก็คือตาในก็คือสติปัญญาสติปัญญาภูมิปัญญาการหยั่งรู้ความเป็นจริงการเข้าใจสัจธรรมทุกอย่างเลยมันจะทำให้คุณมีชีวิตที่โฟขึ้นดีขึ้นแล้วไปอยู่ในจุดที่สูงสุดในชีวิตได้คุณจะขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงสุดได้แน่นอนแต่จะต้องผ่านด่านของอัตตาก่อนจะต้องฆ่าอัตตาให้ได้แล้วมันเหมือนมันไม่มีอะไรคุณจะต้องเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นของจริงเลยบนโลกใบนี้มันคือโลกสมมุติดังนั้นการที่เราจะใช้ประโยชน์ในโลกสมมุติเนี้ยเพื่ออัปเกรดจิตวิญญาณของเราได้เนี่ยก็คือต้องระวังตัวอัตตาให้ดีต้องระวังด้านด้านมืดในใจอ่ะมันมีกันทุกคนอ่ะคุณไม่ต้องห่วงมีกันทุกคนและเราทุกคนเลยมีกันทุกคนแต่เราสกัดมันได้เรากดมันไว้ได้เราเราฆ่ามันได้ให้จิตวิญญาณที่มีความสว่างไสวนี่แหละเป็นตัวบดบังความมืดเป็นตัวบดบังความมืดให้มันไปอยู่ในจุดที่อยู่ในแบบก้นบึ้งที่สุดไม่ให้มันออกมาตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ไพ่อยากจะบอกเพราะคุณน่าจะทำประโยชน์แสงสว่างของคุณน่าจะทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้มากมายจริงๆตรงนี้ต้องแค่ระวังเรื่องอัตตาของตัวเองนะคะก็วันนี้หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้อาจจะมีเสียงแทรกหรือว่าอะไรเข้ามาบ้างนะแม่หมอก็ต้องขออภัยด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะขอให้คุณมีความสุขมากๆในทุกๆวันเลยนะคะขอบคุณค่ะ